กับปืนอะไรไม่รู้
โดนนี่นั่นเองมาแล้วครับไม่กี่ไม้ครับ สวัสดีคร
สัวัสดีคร
บ ยินดีต้อนัรับ
บ
FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้เด็กตกปลารุ่นพี่ๆนะครับเขาไม่ว่างมากันสักคนเลยนะครับก็ติดเรียนออนไลน์กันแล้วนะครับวันนี้เป็นวันธรรมดานะครับคือวันนี้จะมาอีกแนวหนึ่งนะครับปกติเราก็จะดูเด็กๆตกปลาใช่ไหมฮะดูความสนุกแต่วันนี้เราจะมาให้ความรู้กันบ้างนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนั่นเอง
ปทุม
อยู่ปทุมธานีนะ
ใช่
จังหวัดปทุมธานีนะครับอยู่ที่บ่อตกปลานะครับกัดลังแลนนะครับ ก็เป็นบ่อตกปลากระพงนะครับถือว่าเป็นบ่อตกปลาที่ เปิดมานานพอสมควรนะครับสาเหตุที่เรารู้เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยลุงเนี่ยเคยเป็นบ่อตกปลากระพงเหมือนกันที่บึงบางเลนนะเราก็เคยเปิดนะครับลูกค้าที่มาที่บ่อบึงบางเลนเนี่ยก็จะเล่าให้ฟังว่าโซนนี้ก็จะมีบ่อกัดลังมีบ่อนั้นมีบ่อนี้อะไรเงี้ย
ใช่
แล้วทุกวันนี้ก็ยังเปิดอยู่นะครับจะบอกว่าคาเฟ่เนี่ยเขาเพิ่งมาทำ
เหรอ
วันนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกว่าการที่เขาแข็งแกร่งได้ขนาดนี้เนี่ยเขาทำอะไรยังไงลงทุนไปเท่าไหร่แล้วมันน่าสนใจมีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับกับธุรกิจบ่อตกปลากระพงนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นแล้วเรามาดูสถานที่กันก่อนนะครับว่าที่นี่มีบริการอะไรกันบ้าง ที่นี่เนี่ยจะมีบ่อ2รูปแบบนะครับก็จะมีบ่อตกปลากระพงบุฟเฟ่นะครับแล้วก็แบบตกเล่นใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่ผ่านมาเนี่ยก็บ่อบุฟเฟ่เนี่ยจะได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆเลยเพราะว่าคนตกปลากระพงที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะครับแล้วเสร็จแล้วคนที่ตกปลากระพงไปแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความแบบว่าอยากจะทดสอบตัวเองอ่ะเสียค่าคัน500 1,000แล้วก็ทดสอบว่าฉันจะได้ปลาคุ้มไหมอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบแห่กันไปตกบุฟเฟ่นะครับแต่ว่าคนที่เป็นมือใหม่มันก็เยอะนะ
ไปดู ใช่
หาบ่อตกเล่นอ่ะที่ผ่านมายากมากๆนะ
ใช่
แต่บ่อนี้เนี่ยคือณตอนเนี้ยคือมีแล้วนะครับเป็นบ่อตกเล่นนะครับด้านหลังนะครับนี่ที่คนเยอะๆนะครับอันนี้คือบ่อตกเล่นนะครับรู้สึกว่าบ่อบุฟเฟ่เนี่ยจะอยู่ถัดไปหรือเปล่านะ อันนี้ลุงเองก็เพิ่งมาครั้งแรกนะครับก็ ที่นี่จะมีทั้งสองรูปแบบเลยนะครับ
จริงจริงๆผมถามครับผมคุยกับเขาคือจริงๆอะบ่อเนี่ยเขาจะเปิดเป็นบุฟเฟ่ต์
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ว่าคือปลาที่เอามาลงอ่ะมันปลามัน
ยังไม่พร้อมยังไม่แข็งแรง
มีปัญหาใช่ปลาไม่แข็งแรงเขาก็เลยเอามาเปิดให้
อ่ะฮะ
ตกตกเล่นไปก่อนตกเล่นแล้วก็คือปลาเนี่ย
ตกเล่นไปก่อนแล้ว
ไม่ได้ปล่อยลงนะคือพอเราตกได้ขึ้นมาเขาเอาออกมาขังใส่กระชังอีกบ่อนึง
และเอามาทำอาหาร
เพื่อที่เอามาทำอาหารใช่เอามาทำอาหาร
เพราะที่นี่มีคาเฟ่ใช่ไหม
ใช่
มีทั้งอาหารเครื่องดื่มขาย
ใช่ที่นี่มาตกเล่นนี่คือหนึ่งคันนี่สามารถเอาปลากลับได้ตัวหนึ่งนะ
เอากลับได้ด้วย
ใช่เขาให้ปลาตัวหนึ่งนะ
หนึ่งตัว ก็ที่นี่ค่าคันเท่าไหร่นะเนนได้ถามไหม
ค่าคันผมไม่ได้ยังไม่ได้ถาม
ถ้าจำไม่ผิดนะครับ250 บาท
250 บาทตกเล่นนะ
นะ
ถ้าตกเล่น
ถือว่าไม่ได้แพงหรอก
ใช่
250 300เนี่ยจ่ายได้เพราะอะไรในมุมของผู้ที่เปิด บ่อตกปลาเนี่ยต้นทุนสูงนะ
ใช่
การที่จะเปิดบ่อตกปลาได้เนี่ยคือไม่ใช่ว่ามีแค่ที่แล้วเอาปลาปล่อยเลยนะบางคนเป็นที่นาต้องขุดไหม
ขุด
ขุด
ต้องทำใหม่หมด
หลายแสนถูกไหมแล้วก็อะไรต้องมีโซน นั่งรับประทานอาหารมีห้องน้ำไหม
อืม มีต้องมี
นะ มีครัวมีอะไรทุกอย่างนะครับต้นทุนนี่ล้านหนึ่งไม่อยู่แน่นอนดังนั้นค่าคัน200-300อะไรเนี่ย บอกเลยครับถ้าคุณจะตกปลากระพงนะครับ คุ้มครับเดี๋ยววันนี้เราจะลองให้น้าเนนไปตกแล้วหาปลามาทำอาหารกันวันนี้ลุงจะไม่ลงคันจะให้น้าเนนลงคันแค่คนเดียวแล้วก็เอาปลามาทำอาหารเดี๋ยวเราจะดูไซส์ปลานะครับ
ใช่
นี่เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะดูฝั่งนี้ครับเป็นยังไงฮะ โซนนี้ก็เป็นโซนคาเฟ่นั่งชิลนะครับมาถ่ายรูปได้นะครับสำหรับนักตกปลานะครับที่มีครอบครัวนะครับก็มีพื้นที่รองรับนะครับนี่ ก็มีซุ้มนะครับมีโต๊ะเก้าอี้นั่งเล่นที่จุดถ่ายรูปนะครับนี่จุดถ่ายรูปอยู่ตรงกลางนะครับมีลานจอดรถอยู่ด้านนอกนะครับด้านบนนี่มีเขาเรียกว่าอะไรบาร์เหรอโอเคเดี๋ยวให้เนนไปลงทะเบียนคันเบ็ดแล้วก็ลองหาปลามาแล้วก็ลองสั่งอาหารมาทาน
อืม
นะครับ
นกับปืน AK แล้วก็กับปืนอะไรไม่รู้
โดนนี่นั่นเนนมาแล้วครับไม่กี่ไม้ครับ โดนอยู่ริมบ่อนะฮะ ใช้กระดี่จัดเต็มครับ FC
ปลาเกี่ยว
แป๊บเดียวนะครับได้ปลามากินเลย เรียบร้อยครับน่าจะไซส์จานด้วย ได้ปลากินแล้ว อ่ะโอเคครับนี่ ก็
นี่เป็นปลาแต่ว่าเนี่ยเป็นปลาที่แบบที่เขาบอกว่ามันมีปัญหา
นะครับ อ่ะฮะ
ที่เขาจะเปิดเป็นบุฟเฟ่ต์แต่ว่าคือเหมือนว่าปลามันช้ำปลามันเป็นแผลอะไรเงี้ยเขาก็เลยไม่เปิดก็เลยเป็นเปิดให้ตกเล่น
มันก็ยังช้ำอยู่ อ่ะฮะ
เปิดตกเล่นแทน
โอเค กี่ไม้เมื่อกี้
สามไม้
3ไม้โดน
แต่ไม้แรกอะกัดอยู่แต่ว่าหลุด
ก็การเปิดบ่อกระพงบุฟเฟ่นะครับก็ สิ่งที่2นะครับนั่นก็คือปลานะครับ บางที่นะครับอาจจะเลี้ยงปลาเองนะครับต้นทุนในเรื่องของปลาเนี่ยก็อาจจะ ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ส่วนถ้าใครที่ไม่ได้เลี้ยงปลานะครับก็ต้องซื้อนะครับปลากระพงก็ มีราคาขึ้นลงตามท้องตลาดนะครับในช่วงที่ลุงเปิดที่บึงบางเลนเนี่ย ก็ตอนนั้นนะฮะแพงสุดเนี่ยก็ประมาณ100 บาทต่อ1กิโลกรัมนะครับอันนี้คือเราอยู่ในพื้นที่ที่ ไม่ได้มีคนเลี้ยงปลาเยอะนะฮะเราต้องสั่งปลากระพงเข้าจากต่างจังหวัดนะครับสมัยนั้นก็อาจจะมาจากทางราชบุรีจากทางฉะเชิงเทราก็มีนะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูอีกนะครับว่าปลากระพงที่เราสั่งเนี่ย มีค่าน้ำเนี่ยใกล้เคียงกับบ่อที่เราจะเปิดหรือเปล่าถ้าค่าน้ำไม่ดีเนี่ยปลาก็ไม่แข็งแรงครับ อันนี้คือความเสี่ยงเลย แล้วก็ถูกที่สุดนะครับที่เคยเจอมาก็ประมาณสัก70 บาทนะครับต่อ1กิโลกรัม สมมุติถ้าเป็นบ่อตกเล่นนะฮะเราขายเราก็อาจจะขายสัก 90 ถึง 120 ก็ได้ต่อ1กิโลกรัม บางบ่ออาจจะขาย 150 เลย หรือบางบ่ออาจจะ ให้ไปเลย 1 ตัว แล้วก็ถ้าทำอาหารก็คิดค่าทำอาหารเพิ่ม ถ้าเอากลับบ้านก็ไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเติมอะไรเงี้ย มันก็แล้วแต่ เทคนิคของแต่ละบ่อนะครับ ช่วงโควิดก็คือเกษตรกรที่เลี้ยงปลากระพงอย่างเงี้ยไม่สามารถไปขายแพปลาได้ หรือว่าปริมาณความต้องการ ปลาในท้องตลาดเนี่ยอาจจะน้อยลงนะครับ ก็ราคาก็จะถูกลงนะครับ แต่ถ้าช่วงไหนเนี่ยปลากระพงขาดตลาดเนี่ยจะแพงไปเป็น100กว่าบาทก็มีนะครับ ต้นทุนในเรื่องของปลาถูกนะครับ ก็อาจจะได้กำไรตรงส่วนนั้น ช่วงไหนที่ต้นทุนปลาแพง ก็กำไรน้อยครับ แต่มันก็จะมีกำไรทางด้านอื่นนะครับ เช่นขายอาหารนะครับ ขายอาหารเครื่องดื่มเวลาคนมาตกปลานะครับเขาต้องกิน ไม่ว่าจะเป็นน้ำเป็นอาหารนะครับเขาตกทั้งวันอย่างเงี้ยอย่างน้อยๆก็ต้องมีสัก2มื้อเป็นอย่างต่ำนะครับ แล้วก็สามารถขายอาหารได้ ส่วนถัดมานะครับที่พอที่จะทำกำไรได้นะครับ ในเรื่องของบ่อตกปลาเนี่ย ค่าคันเบ็ดนะครับ ค่าคันเบ็ด อย่างที่นี่ค่าคันเบ็ด ถ้าเป็นบ่อตกเล่นนะครับ ก็250 บาทนะครับ สามารถเอาปลาออกได้ ตัวหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเหลือค่าคันเบ็ดประมาณสัก100กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าเอามาบำรุงบ่อครับ เปิดบ่อมันก็ต้องมีค่าน้ำค่าไฟใช่ไหมฮะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะครับที่สำคัญเลยนะครับ ในการเปิดบ่อโดยเฉพาะถ้าเป็นบ่อใหญ่ๆเนี่ยเรื่องของต้นทุนค่าพนักงานนะครับ บึงบางเลนสมัยก่อนนี่พนักงาน เกือบ10คนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานภายนอกโบกรถนะครับ ตัดหญ้าดูแลความสะอาดภายนอกเนี่ยต้องมีอย่างน้อยๆ2คน นะครับ พนักงานเสิร์ฟนะครับ พนักงานทำอาหารนะครับ แม่ครัวinformation วันหนึ่งค่าพนักงานเนี่ยคือหลายพันบาทแล้ว สมมุติวันหนึ่ง300-400อย่างเงี้ยต่อคนอย่างเงี้ย10คนก็ 3-4 พันนะครับ FC แต่ถ้าบริหารดีมีลูกค้าเยอะมีลูกค้าแน่นวันหนึ่งเป็น100คันอย่างเงี้ย โอเค อาจจะพอมีเหลือนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็เป็นในเรื่องของความเสี่ยงนะครับ การเปิดธุรกิจบ่อตกปลากระพงความเสี่ยงมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย ถ้าเราไม่ได้เลี้ยงปลาเองนะครับ เราไม่ได้ขนย้ายปลาเอง นะครับ เราต้องมาลุ้นกันนะครับ สมัยที่ลุงเปิดบ่อตกปลาที่บึงบางเลนเนี่ยต้องมาลุ้นครับว่าปลาที่เขาจะเอามาส่งที่เราสั่งเนี่ยมันจะแข็งแรงขนาดไหน สั่งมา 1,000 กิโลกรัมนะครับ อีกวันหนึ่งปลาตาย 100 กิโลกรัมนี่จบเลยนะฮะ อย่างเมื่อกี้ปลาตัวที่นักเรียนตกขึ้นมาได้ก็จะมีรอยช้ำนะครับ เพราะว่าปลากระพงเนี่ยเป็นปลาที่ถ้าปรับค่าน้ำไม่ทันนะครับ หรือว่าเราได้ปลาก้นอวนที่เขาลากมาแล้วแบบมันช้ำอะฮะ เวลามาลงบ่อใหม่อย่างเงี้ย ถ้าเขาปรับไม่ทัน โอกาสที่ปลาจะตายเรื่อยๆในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงที่3นะครับ นักตกปลา บางครั้งเขาไม่ได้เคารพในกฎกติกานะครับ อาจจะแอบเกี่ยวกุ้งสด เกี่ยวเหยื่อสดเพื่อที่จะเอาปลาให้ได้มากที่สุดนะครับ ปลากินลึกหรือแอบเอาปลากลับบ้าน อาจจะมีความเสี่ยงตรงนั้นนะฮะ แต่อย่างที่บ่อเนี่ย ดีครับดีอย่างหนึ่งคือปลาที่ลูกค้าตกได้นะครับในกรณีที่เป็นบ่อตกเล่นเนี่ย เขาจะให้ใส่กระชังแยกไว้นะครับจะไม่ปล่อยกลับไปนะครับแล้วก็เอามาทำอาหารเพราะที่นี่มีคาเฟ่นะครับก็ถือว่าเป็นวิธีการจัดการที่ดีเลยครับดีพอสมควร นะครับบ่อนี้ถือว่าเป็นมืออาชีพพอสมควรเลยเปิดมาแล้วหลายปีนะครับ นี่ขนาดวันธรรมดานะครับยังมีคนมา เกือบ10คันนะครับ กลุ่มลูกค้านะครับที่ตกปลากระพงนะครับไม่ใช่กลุ่มที่ไม่มีเงินนะครับกลุ่มตกปลากระพงนี่ต้องมีเงินพอสมควรนะครับเพราะการตกปลากระพงนี่ก็ต้องมีรถส่วนตัวนะครับต้องออกมาแต่เช้านะครับตกปลากระพงแต่ละบ่อนะครับมันจะมีหลุมของมันนะครับหลุมน้ำลึกหลุมที่ปลาชอบไปออกันถ้าเรามาหมายก่อนเราสามารถเลือกจองพื้นที่ได้ก่อนนะครับ เราก็ต้องออกหมายเช้านิดนึงถ้านั่งรถประจำทางหรืออะไรเงี้ย ไม่น่าจะได้กินนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มเป้าหมายนะครับที่ต้องมีเงินพอสมควรนะครับคันเบ็ดนะครับมันก็จะเป็นคันอีกหนึ่งประเภทนะครับก็ต้องเป็นชุดตกปลากระพงแยกออกไปนะครับ เหยื่อแต่ละตัวในการตกปลากระพงที่นิยมกันก็ไม่ได้ถูกๆนะครับ ตัวหนึ่งนี่หลักหลายร้อยนะครับ หลักสิบก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่นิยมกันหลายร้อยนะครับซองหนึ่งนี่หลายร้อยนะครับ ถามว่าตกปลากระพงบุฟเฟ่ปลากัดดีๆคุ้มไหมยังไงก็ไม่คุ้มครับถ้าเขาอยากได้ปลานะครับเขาเอาเงินไปซื้อปลานะครับแต่อันนี้เขาอยากตกปลาเขาอยากทดสอบฝีมือตัวเองนะครับ เขาเลยมาตกปลากระพงบุฟเฟ่ มาแล้วครับตัวที่สองครับหายไปนานครับตัวแรกกับตัวที่สอง
ว้าย
หลุด
สะบัดหลุด
กินข้าวน้ำปลาแล้วกัน <laughs> โอเคครับตอนนี้ก็เอาปลากระพงนะครับที่ตกได้นะครับเอาไปทำอาหารอันนี้ก็เป็นเมนูปลากระพงทอดนะครับราดด้วย ผัดกะเพรามั้งใช่ไหม
กะเพรากรอบ
กะเพรากรอบนะครับ ก็โอเคใครที่ อยากจะทำบ่อตกปลาอะไรก็ อย่างน้อยนะครับคลิปนี้ก็น่าจะได้ ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมใครที่สนใจอยากจะทราบข้อมูลทางด้านไหนนะครับก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวลุงจะไปไล่ตอบนะครับผมก็โอเคเดี๋ยววันนี้
เพราะว่าเราก็เคยทำมาอยู่
ก็พอมีประสบการณ์นะครับ
ใช่
ถึงแม้ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับแต่ก็
เฮ้ยแต่เอาจริงอ่ะผลตอบรับของเราอะถือว่าดีนะ
สำเร็จแหละ
ดีนะใช่คือมันโอเคแหละแต่ว่า
คือเราปิดแบบลูกค้าอยากให้เปิดอ่ะ
ลูกค้าติดกันมากอะบอกเลยติดมากอะ
อ่ะก็โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับใครสนใจนะครับมาแถวนี้ก็อันนี้อยู่อำเภออะไร
อืมไม่แน่ใจ
อำเภอลำลูกกาหรือเปล่าปทุมธานีนะ ลอง search ละกันกัดลังแลนนะครับโอเคคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ใช่ สวัสดีครับ
นี่
ข้าว
เปิดทุกวันเปิดทุกวัน